มึงขี้
อ้าวไอ้เหี้ยถ้ามึงผ่านตรงนี้ไม่ได้เมื่อไหร่แล้วเมื่อไหร่มึงจะเก่ง
มึงขี้สงสัยมากเลยช่างแม่งมึงตายตายไปแล้วช่างมันเถอะ
แค่นี้มึง แค่นี้มึงยังไม่เข้าใจเลยเว้ยว่ามึงตายเพราะอะไรไอ้สัตว์
ก็มึงก็โดนยิงตายมันยากตรงไหนมึงก็ก็โดนยิงตาย
แล้วก็เล่น แล้วก็เล่นมั่วๆไปอย่างเงี้ย
มึงสงสัยมึง
แล้วเมื่อไหร่จะรู้สักทีว่าควรจะทำไงถ้าเจอสถานการณ์แบบเนี้ย
มึงก็โดนยิงตายก็เคยเห็นอยู่ว่าโดนยิงตาย อ่ะบัสบัสบัสมันมันโดนอะไรตายบัสมันโดนอะไรตายบอกพี่ดิ
แล้วเมื่อไหร่มึงแล้วเมื่อไหร่มึงจะรู้แล้วเมื่อไหร่มึงจะรู้สักทีว่ามึงควรจะเอายังไงกับสถานการณ์แบบเนี้ย
ก็รู้เนี่ยมึงโดนยิงตายกูรู้ว่ามึงโดนยิงตายมันมันยากตรงไหนอ่ะ มันใช้ปืน
โดนยิงแบบไหนไงไอ้เหี้ย
มันใช้ปืนเอ็ม สี่ ยิงมึง เออไม่โอ้โหกลับลำแล้วกูเฮียไปเข้าบรรลุพุนดีกว่า โอเค กูน่าจะรอดละ มีมีกระทะคุณเลียวคิงอันหนึ่งคู่ใจ เกาะตำรวจ
เฮ้ยมีคนข้างหลังกูด้วย
ใช่มันมีคนลง เอ้ยบัสอยู่บนตึกกับบัสโอ้โห มีคนมี
เยอะสัตว์เลยพี่
อ่าเรียบร้อยเจอกันเกมเร็วจะสิเราอะ บอกเลยถ้าถ้าถ้าบัสดาวเดี๋ยวพี่จะฆ่าบัสเองเหมือนกัน
สวัสดีครับ ทำอะไรอยู่ครับ
ถ้าบัสดาวเดี๋ยวพี่เฮ้ยบัสบัสเราอยู่
อ้าวไปไหนแล้ว
ใครเป็นย่อวะ
นี่บัสอยู่นี่ ดาวดาวบัสข้างล่างตั้งตึกดาวแต่งตัวเหมือนกูเหรอแต่งตัวเหมือนกูเหรอเสื้อแดงเหมือนกูเหรอ
ไหน
อ๋ออยู่นี่
เฮ้ย
นี่กูมีเกาะสามด้วย <laughs> รู้สึกดีชะมัด
รู้สึกดีใช่ไหม เกาะเกาะสามโดนยิงคอ เออ โอ้ยกูไม่กูกูมีหมวกสามเพื่อน แรกเหรอแรกว่ะแรกว่ะ
ไม่
ต้องตายไม่แรกก็ต้องตาย เฮ้ยไม่มีมันนี่มันนี้มันไม้ไม้นี่นี่เห็นเห็นเห็นอยู่เห็นนะนี่นี่มัน
Marked a location.
เออเออเออ
ตึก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 
มึงยิงมันเหรอ
ใช่บ้าบ้าบ้าตั้งตึกตึกมีตึกนี้นี่ขึ้นตึกขึ้นตึกแล้วขึ้นตึกแล้วเฮ้ย
Marked a location. Watch out!
สไนที่ยิงกู
ไปแล้ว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 
ตายซะไอ้เหี้ย
อ๋อมันมีอ๋อที่เดิมใหม่ที่เดิมมันเอาคายิงกูอะ
เฮ้ย ยู เอ็ม พี ว่ะ
ตึกไอ้ที่ หน้าผมเนี่ย
Watch out!
ตึกสีดำ
ตะกี้มีคนยิงพี่แล้วตรงไหนวะแถวเนี้ย
Marked a location. Marked a location.
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้รถหนีไอ้เหี้ยเสื้อดำเหี้ยมาก
อ๋อรถกูกูต้องใช้รถคันนั้นอะโอ้โหกันตีนนี่
อุ้ยเชี่ยคนนี่ว่ะ
ไอ้เหี้ยไม่ตายคุยเหี้ยปืนลูกคุยปืนงง
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นดิน้อง เฮ้ยมันเอาจังไหมอย่างเงี้ยมันเอาจัดเลย โอ้ยระเบิด เรียบร้อย บัสไปช่วยบัสพี่ช่วยอยู่บัสรู้ทันหรือเปล่า คันหาพี่คันหาพี่ได้ปะคันหาพี่ได้ปะ แล้วเปิดประตูไว้ฮะ
คือผมผมโดนเลสโซนพี่
มาโถ
ก็คือก็คือผมผมโดนมาจากชั้นชั้นสองใช่ปะล่ะแล้วลงมาชั้นหนึ่งจะเปิดประตู แล้วเลสโซนก็ลงตู้มลงประตูตายห่าเลยอะ
เออ
เฮ้ยเกือบตาย
ไป มามาตรงไหน mark mark ได้ปะ
สองตัวนี่หว่า สองตัวตรง กู
Marked a location.
บ้านฟ้าบ้านเหลืองนี่เหรอ ข้างหลังก็มีอ่ะ อุ้ยอุ้ยยิงกูยิงกู
ที่หลังเขาเสือกอะข้างใน
เฮ้ยระวังมันมาแล้ว
จากไหนวะ
ตรงตรงหลังนู้นอะมันกำลังเข้ามามันมาจากในป่า
ลมอีก
โอ้โหเจ็บไปหนึ่งพี่ เจ็บเจ็บเจ็บ
ดาวหนึ่งขวดอะไร โอ้โห พร้อมใจ รวมสวัสดีครับพี่น้องรวมชาติสัตว์เออเอ้ย
Marked a location.
สวนกูอีกเพื่อนมึงตายนะมึงเหงานะ แต่กูเหงากว่าเฮียน่าจะตายหมด เออ โอเคกูเหงากว่าจริงๆด้วย
เฮ้ยถ้ากูไม่ได้ เอ็ม โฟร์ นะไอ้เหี้ยถ้ากูไม่ได้ เอ็ม สิบหก นะ
ไม่หรอกมันเยอะ
เรียบร้อยเอ้ย ใช่คนเหรอใหม่ใช่เหรอวะแบบแบบ
กูจะไปช่วยมึง ไม่น่าเลย ไม่น่าเอาตัวออกไปเลย
ใช่คนเหรอ ใช่คนเหรอวะกูรู้สึกไปเอง โอเค
ใช่คนมาวะ
ขี้สงสัยนักหนาไอ้เหี้ย
คน ล่วงเลยหันมาทีล่วงเลยไอ้เหี้ย
ใช่คนแบบว่า
ผมดู damage อยู่ เก้าเก้า
ไม่น่าใช่แบบตะกี้นี้ไม่น่าใช่น่าจะเป็นบอทโอ้บอทโคตรแม่นเลยนะ ไม่มึงลองคิดดิถ้าถ้าบอทเก่งขนาดเนี้ย <laughs> แม่นขนาดเนี้ย โอ้ย